สวัสดีครับ ผมชื่อพวง หรือพวกบรรดาคนงานในร้าน เรียกผมว่าลุงพวงครับ ผมมีกิจการขายต้นไม้ ผมชอบช่วยเหลือคน เวลาที่ใครมาของานทำหรือขอความช่วยเหลือ ผมก็จะช่วยเหลือตลอด จนลูกสาวของผมบ่นเสมอว่า ผมเป็นคนที่ใจดีเกินไป ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอกครับ ผมมีลูกสาวอยู่คนหนึ่ง ตอนนี้เธอรับราชการอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ส่วนผมอยู่ที่ปทุมธานี ซึ่งมันก็ไกลกันพอสมควรนะครับ ลูกสาวของผมเธอจึงไปซื้อบ้านหลังเล็กๆอยู่ที่นั่น ส่วนผมก็อยู่กับกิจการขายต้นไม้ของผมไปครับ ส่วนแม่ของลูกผมนั่นแหละครับ เราแยกทางกันนานแล้วครับ จนตอนนี้เธอก็ไปมีครอบครัวใหม่ไปแล้ว แต่เราก็จบกันด้วยดีนะครับ เราสองคนต่างช่วยกันดูแลลูก จนเธอประสบความสำเร็จในเรื่องงานไปแล้ว ส่วนเรื่องเนื้อคู่ ผมก็ปล่อยให้เขาเลือกเองครับ เพราะเป็นชีวิตของเขา ตอนนี้ชีวิตของผมก็มีความสุขอยู่กับการช่วยเหลือคน และการดูแลร้านต้นไม้ของผม มันก็มีความสุขมากพอแล้วครับ อีกอย่างภายในร้านก็มีคนงานอยู่3คนแล้วครับ คนงาน3คนนี้อยู่กับผมมานาน จนเหมือนกับจะเป็นญาติพี่น้องกันไปซะแล้ว เป็นคนในครอบครัวของผมไปแล้วครับ วันนี้ขณะที่ผมกำลังเดินดูต้นไม้อยู่ภายในร้าน เจ้าชิดคนงานในร้านก็รีบร้อนกระหืดกระหอบมาหาผม ลุงพวง ลุงพวงจ๊ะ เออ เออ ข้าอยู่นี่ มีอะไรวะ เรียกซะเสียงหลงเชียว ผมหันไปบอกกับเจ้าชิด ลุงจ๊ะ คือฉันน่ะจะมาขอลาออกจ้ะ ผมได้ยินดังนั้นก็ใจหาย อ้าว เอ็งจะออกไปไหน มีอะไรก็บอกข้าได้นะ อยู่กันมาตั้งนาน อยู่ๆจะมาลาออกแบบนี้ ข้าใจหายนะเว้ย ถามกันไปถามกันมา ก็ได้ความว่า พ่อของเจ้าชิดป่วย ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ เจ้าชิดต้องกลับไปดูแลพ่อของเขา อ้าว แล้วนางไพเมียเองล่ะ ไปด้วยหรือเปล่า ผมเอ่ยถาม ไปจะไป ฉันต้องขอโทษลุงด้วยนะจ๊ะ มันจำเป็นจริงๆนะจ๊ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องมาขอโทษข้าหรอก เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ใครไม่อยากจะให้เกิดละวะ ข้าเข้าใจ แต่ข้าเสียดายเองสองคนน่ะ อยู่กันมาตั้งนาน เอา ยังไงก็เดินทางปลอดภัยแล้วนะ ถ้าพ่อเองหายอ่ะ จะกลับมาข้าก็ไม่ว่าอะไรนะเว้ย ข้าก็รับเองสองคนเสมอนั่นแหละ หลังจากที่ผมพูดจบ ผมก็ส่งเงินค่าแรงให้กับเจ้าชิดและก็เมียที่ทำค้างเอาไว้ และยังมีน้ำใจพิเศษให้อีกต่างหาก เอา นี่ค่าแรงของเอง โอ้โหลุง ทำไมมันเยอะแยะจังล่ะจ๊ะลุง รับไปเถอะนะค่าให้ แล้วก็เดินทางกันดีๆล่ะ แล้วว่างๆอ่ะก็โทรมาหา มาเล่นกับข้าบ้างนะ จ้ะลุง ฉันขอบคุณลุงมากๆเลยนะจ๊ะ ฉันลาละจ้ะลุง หลังจากวันที่เจ้าชิดกับเมียลาออกไป ผมกับคนงานที่เหลืออีกหนึ่งคน ก็อยู่ช่วยกันดูแลต้นไม้ มันเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ ลูกสาวของผมก็โทรมาบอกว่าจะกลับบ้าน ผมก็คิดว่าดีหน่อย จะได้มีคนมาช่วยงานที่ร้านอีกหน่อยนะครับ สวัสดีจ้ะพ่อ อ้าว แล้วทำไมวันนี้ถึงมายกต้นไม้เองล่ะจ๊ะ คนงานไปไหนหมดแล้วเนี่ย ผมรีบวางกระถางต้นไม้ในมือลง ก่อนจะบอกกับลูกว่า ก็เจ้าชิดกับเมียมันน่ะ มันลาออกไปแล้ว พ่อมันป่วย พ่อเองต้องทำงานเองน่ะ ถ้าพ่อไม่ทำแล้วใครจะทำล่ะ ปล่อยให้เจ้าเม้งทำคนเดียวก็ไม่ถูกใจ ผมล้างไม้ล้างมือ แล้วก็เดินนำหน้าลูกสาว เข้าไปในออฟฟิศ อ้าว แบบนี้พ่อก็เหนื่อยแย่สิจ๊ะ เออ ก็นิดหน่อยแล้วน่ะ แล้วนี่พ่อเองก็ติดป้ายรับคนงานไว้แล้วนะ แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครมาสมัครสักคน ผมบอกกับลูกสาวครับ แต่คำตอบที่ได้จากลูกสาวตัวดีของผมมาก็คือ ก็หนูบอกให้พ่อเลิกทำร้านต้นไม้ไงล่ะจ๊ะ เมื่อไหร่พ่อจะเลิก ลำพังเงินเดือนหนูอะก็เลี้ยงพ่อได้สบายๆแล้วนะ ก็ยังจะดื้ออีก พอลูกสาวของผมพูดมาแบบนี้ ผมก็ชวนเปลี่ยนเรื่องคุยทันทีครับ ขณะที่ผมกำลังคุยอยู่นั้น เจ้าเหมิง คนงานชาวต่างด้าวที่เหลืออยู่ของผม ก็วิ่งมาบอกผมว่า ลุงลุง มีคนจะมาสมัครงานจ้ะ เออ ให้เข้ามาได้เลย ผมรีบตอบตกลงทันทีเลยครับ สักพักก็มีคู่ผัวเมียที่ยังดูเป็นวัยรุ่นเข้ามาสมัครงาน สวัสดีจ้ะลุง หนูชื่อทิพย์นะจ๊ะ ส่วนเนี่ยโหน่งผัวหนูเองจ้ะ หนูเห็นป้ายหน้าร้าน เขียนว่ารับสมัครคนงาน ยังรับอยู่หรือเปล่าล่ะจ๊ะ หญิงสาวตัวเล็กๆเอ่ยถาม รับนะรับนะ รับอยู่ แต่ว่าเองสองคนน่ะจะทำได้หรอวะ งานร้านต้นไม้ของข้าบางวันก็หนักอยู่นะ ทำได้จ้ะลุง ฉันทำได้ หญิงสาวรีบตอบรับทันที ในเมื่อสองคนทำได้ ผมก็รับเอาไว้ โดยที่ไม่สอบถามอะไรมาก แล้วนี่เอ็งมีที่พักกันหรือยัง ถ้ายังไม่มีเนี่ย ที่พักหลังร้านมีนะ เดี๋ยวให้เจ้าเม้งเนี่ยพาไปห้องพักก็แล้วกัน ยังจะลุง ลุงมีที่พักให้หนู ก็ดีเลยจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะ ว่าแต่ลุงชื่ออะไรเหรอจ๊ะ เอ็งเรียกข้าว่าลุงพวงก็ได้ วันนี้เอ็งก็ไปพักผ่อนกันก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยมาเริ่มงาน งานนะเข้า8 โมงเช้าเลิก5 โมงเย็นนะ ร้านข้าอยู่กันแบบพี่น้อง ขยันขยันหน่อยแล้วกัน ข้ามีที่พักให้ ส่วนค่าแรงก็ขั้นต่ำ ผมอธิบายทุกอย่างให้กับเจ้าสองคนฟัง แล้วก็ให้เจ้าเม้งพาเจ้าสองคนนี้ไปพักผ่อน แหม พ่อจะรับคนงานทั้งที ไม่สอบถามที่มาของเขาเลยนะจ๊ะ แล้วเนี่ย รับมั่วๆสักวันเถอะจ้ะ เออนะ บ่นอยู่นั่นแหละ พ่อเห็นเจ้าของคนนี้หน้าตาซื่อๆ คงไม่มีพิษมีภัยอะไรหรอก ดีไม่ดี ถ้าได้คนงานมาเนี่ย พ่อจะได้ไม่เหนื่อย ไอ้ลูกคนนี้เองจะเอายังไงวะ ผมบ่นให้กับลูกสาวครับ และหลังจากวันที่ผมรับเจ้าสองคนนี้มาทำงาน ผมก็สังเกตว่าเจ้าสองคนขยันขันแข็งดีครับ ผมนั่งมองมาจากออฟฟิศ เห็นเจ้าสองคนนี้ทำงานไม่ได้หยุด ขยันกว่าคู่ผัวเมียที่เพิ่งออกไปซะอีก ผมนี่ยิ้มอยู่คนเดียวครับ บางทีเห็นคนงานมันจู๋จีกัน ดูแลกันเป็นอย่างดี เจ้าทิพย์กับเจ้าโหน่ง ถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ผัวเมียวัยรุ่น ก็ดูรักกันดีนะครับ สองคนนี้ทำงานอยู่กับผมได้ปีกว่าแล้วครับ จนกระทั่งช่วงเดือนเมษา เจ้าโหน่งขอลากลับบ้านเพื่อจะไปไล่ทหาร ก็ไปจับใบแดงใบดำนั่นแหละครับ แต่เจ้าโหน่งไปคนเดียวนะครับ ให้เจ้าทิพย์อยู่ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนเดิม เจ้าโหน่งมันบอกว่าถ้ามันไม่โดนทหารอ่ะ มันจะกลับมาทำงานเหมือนเดิมครับ แต่ถ้ามันโดนทหารก็ฝากให้ผมดูแลเมียมันด้วยครับ ผมก็รับปากมันเป็นมั่นเป็นเหมาะนะครับ เพราะอยู่กันมาปีกว่า ก็เหมือนลูกเหมือนหลานผมนั่นแหละครับ หลังจากนั้น3 วัน นางทิพย์มันก็ร้องห่ำร้องไห้มาหาผม มันบอกว่าผัวของมันติดทหาร มันทำใจไม่ได้ ผมเองก็ทำได้แค่เพียงปลอบใจมันละครับ ว่าเป็นทหารแค่2-3 ปี เดี๋ยวก็ปลดมาแล้ว ให้มันทำใจให้สบาย จนกระทั่งเวลาผ่านไป ผมก็เห็นว่านางทิพย์มันมีทีท่าที่ซึมลงไปอย่างเห็นได้ชัด ผมจึงถามมันก็ได้ความว่า มันน่ะโทรไปหาผัวมันแล้ว แต่โทรยังไง เจ้าผัวมันก็ไม่รับสายครับ แถมยังเปลี่ยนเบอร์ใหม่ มันก็เลยโทรหาญาติของผัวมัน ญาติของเจ้าโหน่ง มันบอกว่าเจ้าโหน่งได้เมียใหม่ไปแล้ว ทำเอานางทิพย์เสียใจอยู่ไม่น้อย ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ ผมสงสารมันครับ ผมจึงทำได้เพียงปลอบใจ ผมเข้าใจนะครับว่าวัยรุ่นอกหักมันเป็นยังไง เพราะเราก็อาบน้ำร้อนมาก่อน หลังจากที่มันรู้นะครับ ว่าเมียของมันได้เมียใหม่ มันก็เมาทุกวันเลยครับ ผมนี่สงสารมันจับใจ จึงนั่งดื่มเป็นเพื่อน แล้วก็ปล่อยให้นางทิพย์ระบายความในใจของมันออกมาจนหมด ผมดื่มเป็นเพื่อนอยู่หลายวัน จนกระทั่งวันนี้ เราก็นั่งดื่มกันเหมือนทุกวันนะครับ แต่วันนี้ดื่มหนักกว่าทุกวัน ผมเองก็เมา นางทิพย์เองก็เมา จนเราสองคนหลับคาวงไปเลยครับ ตื่นมาอีกที ผมก็อยู่ในห้องของคนงานสาวไปซะแล้ว และสภาพของผมกับนางทิพย์ มันก็เหมือนว่าจะไม่ได้ปกติเหมือนเดิม ผมจึงตะโกนเรียกนางทิพย์ให้รู้สึกตัวครับ แต่ดูเหมือนว่านางทิพย์จะไม่ตกใจอะไรเลย แถมยังบอกกับผมว่า นางทิพย์น่ะมันเต็มใจเป็นของผม แล้วยังจะอยากดูแลผมแบบนี้เรื่อยไปด้วยนะครับ ต่อให้ผมจะไม่ให้นางทิพย์อยู่ในฐานะเมียก็ตาม แต่เธอก็ขออยู่ในฐานะคนงานแบบนี้ แต่จะขอดูแลผมครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะเป็นแบบเรื่อยๆเปื่อยๆแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่พอเวลาผ่านไป นางทิพย์ดูแลผมดีมากๆ ดูแลดีมากกว่าลูกของผมซะอีก ผมจึงยอมรับในความดีของนางทิพย์ครับ ผมบอกกับนางทิพย์ว่า ผมจะรับเธอมาอยู่ในฐานะเมีย ผมถามก่อนนะครับว่า เธออายไหมที่จะมีผัวแก่คราวพ่ออย่างผม เธอบอกนะครับว่า ถึงเธอจะเป็นเมียผม แต่เธอก็ไม่เคยอายเลย เพราะชีวิตเธอก็ไม่ได้โสดบริสุทธิ์อะไร ผ่านการมีผัวมาแล้ว ถ้าเธออยากจะมีสามีแก่อีกสักคนจะเป็นอะไรไป หลังจากที่เราตกลงกันได้ ผมกับน้ำทิพย์เราก็อยู่กันในฐานะผัวเมียภรรยาครับ แต่คนที่รับไม่ได้ก็คือ ลูกสาวของผม เธอบอกว่า ผมจะมามีเมียใหม่ ทั้งๆที่หาเมียได้อ่อนกว่าลูกเสียอีก แต่ก็ไม่นานหรอกครับ ลูกสาวของผมก็แพ้ความดีของนางทิพย์เมียใหม่ผมครับ เพราะเมียใหม่ของผม เธอทำหน้าที่ของเธอได้ดี ไม่ว่าเธอจะเป็นสาวรุ่นลูก แต่การใช้ชีวิตครอบครัว การดูแลชีวิตคู่ของเธอทำได้ดีมากๆ จนตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบ10 ปี ชีวิตคู่ของเราก็ยังอยู่ด้วยกันดีและมีความสุขครับ นี่แหละครับ ชีวิตลุงพวง มีความสุขที่สุดเลยล่ะครับ จบแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ใครที่มีสามีอ่อนคาวลูกบ้างเอ่ย ใครที่อยากจะเป็นลุงพวงบ้างคะ คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ วันนี้แอดมินไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ